เสร็จไปแล้วสองเมื่อวานนี้แก้ตัว ไม่ได้พรมสปริงเกิล <laughs> ดินมันแข็งไง กดซ้ายกดขวา งัด เวลางัดนะครับมันจะเป็นรอยเหยียบตรงนี้จะกดลงไปอีกแถวหนึ่งทำให้เรากะระยะถูกนะ ขวา เนี่ยจะเป็นรอยตรงนี้ รอย จะเหยียบ ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวา เร็วกว่าเมื่อวานเยอะแป๊บเดียว3แถว ซ้ายขวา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  จมเลยเห็นไหม ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา แป๊บเดียว ซ้ายขวา จมเลยอ่ะทิ้งแค่น้ำหนักตัวจมลงไปหมดแล้ว หลังจากพรมสปริงเกิล ชั่วโมงนึง ผมมือสมัครเล่นนะครับ แต่ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเร็วอ่ะ ถ่าย